สวัสดีค่ะ วันนี้เราอ่ะจะมาดูของที่เราอ่ะสั่งซื้อมา ก็คือพัดลมคล้องคอนั่นเอง อุ้ย ดูก่อนแกะกันดูหน่อย มีผ้าด้วยอ่ะ ดูมีผ้าด้วย นี่ มีไอพัดลม ที่มันอยู่ในถุงอยู่ มันจะอันนี้อ่ะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้า ถ้าจริงๆอ่ะ มันจะมีแบบหลายอันก็คือแบบจะมีนักบินอวกาศด้วย แต่เราอ่ะชอบอ่ะ เราสั่งซื้อแบบนี้มานะ สวยไหมคะ
ลองใช้งานดูสิลูกใช้งานยังไงคะ
หนูว่าหนูใช้จะเป็นอยู่นะ คือมันต้องคล้องคอ แล้วมันก็น่าจะ มันเปิดตรงไหนแล้วนะ เปิดตรงไหนแล้วอะเอ๊ะ นี่ไง กดที่จมูกมัน เย็นมากเลย งั้น งั้นต่อจากนี้มันมีสามลำดับนะคะ แล้วก็เราก็ถอดออกมาก่อน อ้ายติดผม ถอดก็ยากอยู่นะเนี่ย แล้วก็ ด้านในก็จะมีสายชาร์จ สายชาร์จของวันนี้ด้วย น่าจะชาร์จตรง อันนี้มันจะเป็นที่เสียบแล้วก็ส่วนอันนี้มันจะเป็นที่ชาร์จของตรงอันนี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะชาร์จตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ อันแล้วก็น่าจะ แล้วก็เหลืออีกอีกอันนึง ไอ้ทำไมดึงยากเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะมันอาจจะช้าหน่อย นี่ไงเหมือนกล่องเดิมเลยแต่ว่าคราวนี้ก็เปลี่ยนสีนะโอ๊ย เอ๊ะนี่มันสีอะไรนะ มาเดากันเลยเดี๋ยวเราขอเปิดกันก่อน สีอะไรนะ หนึ่งแทนแทนสีชมพูนี่เอง สีชมพูน่ารักแจ่มใสเลย อ้ายเกือบตก อันนี้มันจะเหมือนเมื่อกี้นะแต่ว่า มันอาจจะเป็นสีชมพู เย็นเท่ากันเลย นี่ ด้านหลังก็จะมันมีอันนี้ด้วย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็คล้องคอได้ เปิดเวลาร้อนแบบตอนเที่ยงกินข้าวอยู่ดีๆร้อนก็เปิดเย็นมากเลย มีสามอันดับอันดับที่สามอ่ะเย็นมาก แต่ต้องใช้งานดีๆด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราขอพูดแค่นี้ก่อน